จาก 200,000 กว่า เหลือ อ่ะโอเคสวัสดีครับลูกค้า พี่หนุ่มจากเพจพงยนต์นะ วันนี้ก็จะมาบอกว่าพงยนต์รถบ้านเกรด A เนี่ยเขาตัดราคาลงอีกแล้วนะ เขาตัดราคาลงอีกแล้ว ในรอบที่เท่าไหร่ของเดือนก็ไม่รู้ ลองดูครับ นี่คันนี้ตัดราคาลง คันนี้ Suzuki Ciaz ตัวนี้ปี 2017 1.2 GL นะครับ ตัวนี้ จาก 200,000 กว่า เหลือ 199,000 บาท เหลือ 199,000 บาทนะครับ ผ่อนเดือนละ 3,000 กลางๆ ตลอดสัญญานะลูกค้า ตลอดสัญญาถ้าลูกค้ามีกำลังซื้อมาซื้อได้เลยครับตอนนี้ ซื้อ ส่งลูกไปโรงเรียนนะครับ ไปตลาดไปอะไรเนี่ยรถเก๋งเล็กๆสักคันหนึ่ง ผ่อนไม่แพงนะครับ ลูกค้าปี 2017 ด้วยนะ ลูกค้าโอ999 บาทจบเลย มีปัญหาเรื่องการออกรถลูกค้าโทรหาพี่หนุ่มนะครับ มีปัญหาเรื่องการรถลูกค้าโทรหาผมนะครับ ตามคลิปนี้เลยครับ โอเคครับสวัสดีครับ